เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนสำเร็จบางคนถึงดูเหมือนมีสูตรลับอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่โชคช่วยแน่นอน คืนนี้เราจะมาเปิดโลกหนังสือพัฒนาตนเอง ที่พวกเขาซุกซ่อนไว้ใต้หมอน เล่มที่อ่านแล้วเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ ไม่ใช่หนังสือ How to สำเร็จรูปที่อ่านแล้วลืม แต่เป็นเข็มทิศที่นำทางให้คุณค้นพบศักยภาพที่แท้จริง เคยรู้สึกไหมว่ามีอะไรบางอย่าง ดึงเราไว้ไม่ให้ไปถึงจุดที่เราอยากเป็น หนังสือเหล่านี้จะช่วยปลดล็อกสิ่งนั้น ทำไมต้องอ่านก่อนนอน เพราะช่วงเวลาที่สมองผ่อนคลายที่สุด คือช่วงก่อนนอน ข้อมูลที่อ่านเข้าไปจะซึมซับเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเราได้ดีที่สุด เหมือนรดน้ำให้เมล็ดพันธุ์ความคิดเติบโต หนังสือเหล่านี้ไม่ได้บอกแค่อะไรต้องทำ แต่บอกทำไมต้องทำ มันจุดประกายแรงบันดาลใจทำให้เราอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน คุณพร้อมที่จะอัปเกรดตัวเองแล้วหรือยัง พร้อมที่จะค้นพบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองแล้วหรือยังจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากการเลือกที่จะพัฒนาตัวเอง เลือกที่จะอ่าน เลือกที่จะเรียนรู้ เลือกที่จะเติบโต แล้วคุณล่ะ คืนนี้จะเลือกอ่านอะไรดี ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับพัฒนาตัวเองดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แล้วเจอกันใหม่นะ